อะไรบ้างนะ อ่ะ อันนี้น่า
จากการประชุมสรุปว่า ภารกิจเร่งด่วน
อืม
ต้องช่วยให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ว้าว เลยฟังแบบเนี้ย หายเหนื่อยหน่อย เอ๊ะสิ้นเดือนเนี้ยจริงๆแล้วอะ ตั้งใจนะว่าจะพาพ่ออะไปกินข้าวนอกบ้าน พ่ออยากกินอะไรคะ ฮะ อะไรนะ อ๋อ อาหารฝรั่ง ได้ แม่จัดให้ เอ๊ะใครส่งข้อความมานะ
รีบไปเติมเพราะวันนี้ตีห้ามีผลก็คือน้ำมันขึ้นหนึ่งบาท หนึ่งบาท
น้ำมันขึ้นหนึ่งบาท โอ้ย เนี่ยดีนะที่เราทำบัญชีรายรับรายจ่ายตั้งแต่ต้น ทำแล้วอ่ะจะไม่มีวันจน <sighs> มีแต่รายจ่ายเยอะแยะไปหมดเลย <sighs> โอ้ย แล้ววิวสวยๆ อาหารฝรั่ง บรรยากาศส่วนตัว นึกออกแล้ว อากาศดีนะพ่อเนาะ บอกแล้วไง เนี่ยถ้าแม่รู้นะว่าอากาศดีแบบเนี้ย แม่พาพ่อมากินข้าวนอกบ้านตั้งนานละ อ้าวพ่อ ทำไมยังไม่กินอีกล่ะ อ่าถูกใจละสิ ก็พ่ออยากกินอาหารฝรั่ง แม่ก็จัดให้ ดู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  อาหาร ฝรั่ง กินข้าวนอกบ้าน